ที่ กินอีโกอิสกันและกันนะครับ แบบที่ผมกำลังจะพูดอยู่ก็ ชื่อว่า Blue Lock Blue Lock อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ น่าจะ น่าจะเป็น Blue Lock อะไรวะ แต่แต่ก็ เรียก Blue Lock ปกติดีกว่านะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Blue Lock กันนะครับ เป็น Blue Lock ที่ดีมากนะครับ แต่ บั๊กเยอะโคตรๆนะครับ จะบั๊กไงเหรอครับ ตอนสไลด์นี่แหละ บั๊กเยอะ สไลด์ตรงๆแต่ไม่ได้ แต่มันก็แล้วแต่ เน็ตหรือไม่ก็ ping นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวนี้ครับ Reo แต่เมื่อกี้มันขึ้นอิซากินะ แปลกๆนะเนี่ย Reo แล้วก็แถม โฟด้วยนะครับ โฟเป็น คามิเลียน หรือเปล่า คามิเลียนน่าจะหมายถึงกิ้งก่า เอ้ย กิ้งก่านะ แล้วก็คริสต์มาสยังอยู่นะครับ ผมใส่โค้ดอะไรไม่รู้อะ น่าจะได้ สองพัน หรือเปล่า หรือว่า มัน อยู่ในนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่รู้นะครับ ทุกคนก็ลองไปใส่ดูแล้วกันนะครับ โค้ดนี้ก็ อะไรนะ สามแสนเลโอ เท่าที่เห็นมานะครับ เดี๋ยวลองใส่ก่อน เนี่ย มันหายไปแล้วอะ แต่ก็ ทุกคนก็ไปดูกันเองนะครับ ผมขี้เกียจแจกแล้ว ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปดูกันเลย มาผมจะมานั่นเลยนะครับ skill แรกก็เป็นการ Copy นะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านหน้าสามารถเลือก คนด้านซ้าย หรือคนด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ พวกคุณเลยครับ นี่ สมมุติว่าผมอยู่ฝั่งนี้ แล้ว ผมคือเลโอตรงนี้ ฝั่งนี้ใช้ลิน มันจะเป็นประมาณแบบสุ่ม skill ของลิน ลินจะมีท่า skill แรกก็ปั่นโค้ง แล้วก็ พลิกตัวนะครับ แบบหลบ หลบคนด้านหน้า หลบอย่างเงี้ย ฟูฟ มันจะสุ่มให้นะครับ แต่เท่าที่ผมสุ่มได้ก็น่าจะได้แค่ ไอหมุนตัวนะครับ ปั่นโค้งได้ยากอยู่นะ แล้วก็พวกตัวอื่นๆอีกมากมายนะครับ ulti ของเลโอก็น่าจะเป็นการ Copy ulti ของฝั่งตรงข้าม เช่นอิซากิ อิซากิมีท่าใหม่มาแล้วครับ นี่ ถ้าอิซากิจะเป็นแบบ เหมือน Blue Lock season สองเลยนะครับ ตอนสุดท้ายอ่ะ แล้วมันก็จะมี อะไรนะ จิ๊กซอว์ลัค lucky อ่ะ เป็น เป็นดวงอ่ะ ความโชคดีอ่ะ แล้วก็ยิงประตูได้เลยนะครับ ผมลองใช้และยิงตรงนี้เข้าอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็ โอ้โห เสียง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอยู่แบบ มีเสียงเยอะด้วย แล้วก็ skill สอง ก็จะเป็นประมาณแบบ สไลด์โหมด จะมีโหมดสองโหมดนะครับ โหมด โหมดพุ่งตัวเร็วๆอย่างนี้ พุ่งตัวเร็วขึ้น แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น strength strength ก็จะยิงบอลเร็วขึ้น แต่ข้อเสียคือมันจะพุ่งช้า ไอ้พุ่งแบบ พุ่งแบบไม่ไกลขึ้นนะครับ พุ่งได้แค่นี้ แต่ถ้าเรา ถ้าเราแบบสาย สายสกัดก็พุ่งงี้ได้เลยนะครับ พุ่งไกลนะเนี่ย แล้วก็ความเร็วก็ยิงประมาณนี้เข้าหรือเปล่า เข้าครับ อื้อหือ นี่หรือเปล่า หรือยิงมุมนี้ ลองยิงมุมนี้แล้วกัน จะเข้าไหม ไม่เข้า น่าจะ น่าจะยิงไม่ค่อยได้ ผมไม่ถนัดเรื่องการยิงด้วย แล้วก็โฟของ Reo ก็จะเป็นประมาณแบบลด cooldown ก๊อปปี้นะครับ เดี๋ยวลองใช้ท่าใหม่ ฟุบ อุ๊ย ยังไม่ได้ยิงท่าใหม่เลยโธ่ลินต้องมีบอล ไหนลองก๊อปลินก็ได้ ลินผมได้ปั่นโค้งนะครับ อุ๊ย เข้า อุ๊ย ตบไปเยอะจังวะ ตบไปห้า เอ๊ะ เอ๊ะ เจ็ด เจ็ดห้าเลยเหรอ โห น่าสูสีนะเนี่ย เรียบร้อยโดนแย่ง อันนี้ใช้ Reo เหรอ ฮึบ สกัดทันไหม ไม่ทัน พัก energy แป๊บ เฮ้ย เพื่อน อีโกอีสูงว่ะ ไป จังหวะนี้เพื่อน ถึงไหม โอ้ ไปไม่ทัน พลิกตัวแล้วปั่นโค้ง ไม่ใช่เหรอ เอา thank you ดิ ไหนขอ ขอลองเลยแล้วกัน แล้วกัน ฟึบ ยิงเข้าไหม โห บอกแล้ว ไม่ค่อยถนัด <laughs> ไม่ค่อยถนัดการยิงด้วย เป็นตัว support ดีแล้ว เมื่อกี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ เอาว่ามันไม่ค่อยถนัดการยิงสักเท่าไหร่ ก็ผมเป็นสาย support ด้วย ยิงแล้วไม่ค่อยเข้า เพราะว่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ สามารถก๊อปคนอื่นได้นะ รอ ulti ก่อนก็ได้ อื้อหือ เรียบร้อย โกออกเกมเลยเหรอ โอ้ ถึงไหมถึงไหม โอ้โห ผมได้อันติมาแล้วนะครับ มา เดี๋ยวขอก๊อปก่อนแล้วกันนะครับ ก๊อปก็จะเป็นการยิงนะครับ อันนี้ อันนี้รหัส อันนี้เรียกว่ารหัสสำรองก็ได้นะครับ รหัสสำรองก็จะเป็นแบบ อิซากินะครับ ใช้อิซากิ แล้วโฟก็ลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำอีกรอบ นี่นะครับ เท่ไหม มีดวงตาออกมาด้วยนะครับ แต่มันอยู่ข้างใน ข้างในอะไรนะ ข้างในผมผม ข้างในผมอะ เออ มันซ่อนไว้ มา อันติเลย อันติก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะครับ ไม่มี อ๋อ มีเสียง มีเสียงครับ เอ้ย แนวแนวตั้งเฉย มา คาเมเลียน นี่ก๊อปมาแล้วครับ ต้องก๊อปคนด้านหน้า ยิงมุมนี้ ลอง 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 อือหือ นี่ครับ ท่าใหม่ของอิซากิ ลัคกี้ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกเป๊ะ แต่ไม่รู้เข้าหรือเปล่า เฮ้ย เข้าด้วย เท่เท่เท่นะเนี่ย เท่เท่เท่ ก็ Reo น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็จัดเต็มแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย